การเพิ่มรายการแจ้งเตือนสถานะนะครับ ให้เราคลิกที่รถเข้าซ่อมที่หน้าจอเมนูหลัก จากนั้นนะครับค้นหาทะเบียนรถ และคลิกที่หมายเลขเคลมที่หน้าฐานข้อมูลรถ คลิกที่ปุ่มสถานะอื่น ๆ ที่หน้าบันทึกงานซ่อม และคลิกที่เปิดใช้งานการบันทึกนะครับ คลิกที่รายการแจ้งเตือนที่ต้องรอ คลิกแถบสีแดงนะครับ ระบบจะแสดงวันที่เริ่ม และคลิกแถบสีเขียวนะครับ ระบบจะแสดงวันที่จบ รายการแจ้งเตือนที่เลือกไว้นะครับ จะขึ้นเป็นแถบสีเหลือง และจะไปโชว์ที่หน้าสถานะงาน รายการแจ้งเตือนที่มีให้เลือกนะครับ มาจากหน้าเมนูทั่วไปที่เราเพิ่มข้อมูลไว้ก่อนเริ่มระบบ การเพิ่มรายการแจ้งเตือน ในกรณีที่ไม่มีรายการแจ้งเตือนที่ต้องการนะครับ สามารถเพิ่มจากตรงนี้ได้ แต่ข้อมูลที่เพิ่มเข้าไปนะครับ จะไม่ถูกเก็บไว้ในฐานข้อมูล จะอยู่ที่หน้านี้หน้าเดียวนะครับ ขั้นตอนการเพิ่มทำดังนี้ คลิกที่เปิดใช้งานการบันทึกนะครับ พิมพ์รายการที่ต้องการเพิ่ม และคลิกที่เพิ่ม รายการที่เพิ่มจะขึ้นไปอยู่ด้านบน และแสดงวันที่เริ่มให้อัตโนมัติ การยกเลิกรายการแจ้งเตือนสถานะนะครับ คลิกที่รถเข้าซ่อมเหมือนเดิมนะครับ ที่หน้าจอเมนูหลัก ค้นหาทะเบียนรถและคลิกที่หมายเลขเคลมที่หน้าฐานข้อมูลรถ คลิกที่ปุ่มสถานะอื่น ๆ ที่หน้าบันทึกการซ่อม คลิกที่ต้องการยกเลิก และคลิกที่เปิดใช้งานการบันทึกนะครับ คลิกที่แถบสีแดงที่รายการที่ต้องการยกเลิกนะครับ แต่ถ้ามีการบันทึกจบแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถยกเลิกได้